สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ยายก๊อกพามาชมทุ่งนาข้าวนะคะ ทุ่งนาข้าวของยายก๊อกเองนะคะ ใกล้ๆกับสวนนะคะ สวนก็จะอยู่อีกทางโน้นค่ะ ต่อไปข้างหน้าโน้นนะคะ ที่เป็นกำแพงขาวๆนะคะ มันก็จะเป็นสวนยายก๊อกนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นทุ่งนานะคะ อันนี้นะว่าจะทำเป็นเลี้ยงปลาในนาข้าวค่ะพ่อแม่พี่น้อง เราจะทำเป็นเลี้ยงปลาในนาข้าวแล้วทีเนี้ยน้ำไม่พอค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าน้ำบาดาลของยายก๊อกอะเป็นบ่อที่แบบว่าเล็กนะคะ ไม่สามารถดูดน้ำขึ้นมาทีละเยอะๆได้ มันท่อเล็กค่ะ เจาะท่อเล็กไป แนะนำถ้าใครจะเจาะนะ ให้เจาะท่อใหญ่ๆนะ ถามคนเจาะก่อนนะคะว่าใส่ท่ออะไรให้เนาะ อันนี้คือยายก๊อกไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลย คือเจาะก็เจาะเลยเนาะ มันก็เลยน้อย แต่ความคิดของยายก๊อกคืออยากทำหลายอย่าง น้ำมันก็เลยไม่พอค่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> น้ำมันก็เลยไม่พอนะคะ ก็เลี้ยงปลาก็ได้เลี้ยงแต่หน้าฝนนะคะ หน้าแล้งก็ไม่พอน้ำแห้งนะคะ หน้าแล้งนะ น้ำแห้งก็ต้องเอาปลาไปไว้ที่บ่อใหญ่นะคะ หน้าฝนก็เลี้ยงได้อยู่ค่ะ เป็นปลาในนาข้าวอยู่ แต่เขาเลี้ยงแบบว่าที่ไปดูตัวอย่างนะ เขาเลี้ยงแบบ2ครั้งอะ คือทำนา2ครั้งอะ หน้าแล้งก็เลี้ยงทำนาด้วย หน้าฝนก็เลี้ยงทำนาด้วย เลี้ยงปลาไปด้วยนะคะ พ่อแม่พี่น้อง เนี่ยค่ะ แต่ข้าวก็สวยนะพ่อแม่พี่น้อง ข้าวสวยมากเลย ตรงขอบคันนาเนี่ยค่ะ ก็จะปลูกกล้วยแล้วก็ปลูกน้อยนา น้อยนาเยอะมากเลยค่ะ ปีนี้ดกมากเลยน้อยนานะคะ ยายก๊อกก็เอาบรรยากาศทุ่งนานะมาให้ชมนะพ่อแม่พี่น้อง ทุ่งนาของจริงนะคะ เสียดายนะคะ มันไม่ได้ถ่ายวิดีโอ เพราะว่ายายก๊อกไม่ได้กลับบ้านนะคะ อันนี้คือภาพถ่ายที่ <laughs> พี่สาวส่งมาให้ค่ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ <laughs> ให้พี่สาวส่งมาให้อยู่ดำนา กันดำนา แต่พี่สาวยังไม่ส่งมาให้เลย <laughs> ไม่ได้กลับบ้านค่ะพ่อแม่พี่น้อง กลับบ้านก็ต้องลางานไปเนาะ ก็ไม่อยากจะลาเยอะเนาะ เพราะว่าเก็บวันลาไว้ลาตอนที่จำเป็นจริงๆนะ ที่จำเป็นต้องไปจริงๆ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ไป เพราะวันลาเราก็มีน้อยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราลาหมดแล้วเนาะ เราจำเป็นต้องไปจริงๆเนี่ยเขาก็ต้องหักเงินเราแหละทีเนี้ย ก็เลยต้องเก็บวันลาไว้ลาแบบจำเป็นนะ ไม่จำเป็นก็ไม่ลานะพ่อแม่พี่น้อง อดทนเอานะคะ คิดถึงก็อดทนเอานะคะ ดูรูปไปนะคะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่แหละค่ะ ถ้าสมมติว่ายายก๊อกไปอยู่จริงๆ ยายก๊อกจะทำจริงจังนะ คิดว่าจะเจาะบ่อบาดาลอีกบ่อหนึ่ง <laughs> คิดหลายอย่าง <laughs> คิดเพ้อเจ้อ <laughs> หยุดความคิด หยุดความคิด <laughs> ไม่ใช่อะไรพูดให้พ่อแม่พี่น้องฟังนะว่าเราคิดอะไรเนาะ แต่เราจะทำได้หรือทำไม่ได้ในอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมคะ <laughs> นะคะ มาพูดคุยกันเฉยๆ <laughs> ความฝันนะคะ ความฝัน ความคิด ข้าวก็สวยนะคะพ่อแม่พี่น้อง ต้นข้าวก็สูงใหญ่เขียวแล้วนะคะ ตรงนี้นะ ตรงที่ยายก๊อกจะทำเป็นไอ้ทำ นาข้าวเลี้ยงปลาในนาข้าวนะคะ แต่อีกใกล้ๆนี้ก็ยังมีอีกนะคะ แปลงเล็กๆ ก็ให้หลานทำ ให้หลานชายทำนะ หลานชายหลานสะใภ้ นี่แหละกำลังดำอยู่ค่ะทำไมนะ กำลังดำนา ดำเอาค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าถ้าหว่านนี่มันได้ข้าวน้อยค่ะ หว่านนี่ข้าวมันได้น้อย มันส่วนมากจะเป็นหญ้ามากกว่า หญ้าจะขึ้นมาแข่งกับข้าว เราจะดำเอา ดำเอานี่วัชพืชมันจะไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ถ้าขึ้นเราก็กำจัดง่ายนะ ก็คือลงไปถอนออกเงี้ยนะ มันจะมีช่องให้ลงให้นั่นได้นะ แต่ถ้าว่าหว่านนี่มันจะไม่มีช่องให้ลง ถ้าเราลงไปคือก็เป็นเหยียบข้าวนะพ่อแม่พี่น้อง นั่นแหละพ่อแม่พี่น้องจ๋า บรรยากาศนาข้าว แล้วก็เป็นที่สวนยายก๊อกที่ไกลๆนู่นนะคะ แล้วก็มีบ้านพี่ชาย แล้วก็คนยืนอยู่นั่นก็คือพี่สาวนะคะ กำลังจะไปดำนานะคะพ่อแม่พี่น้อง พี่สาวกำลังจะไปดำนา ข้างๆเนี่ย ข้างขวามือนี่พี่มีต้นไม้เขียวๆนะ จะเป็นน้อยนาค่ะ มะเขียบพ่อแม่พี่น้อง ดกดก มะเขียบหนังค่ะพ่อแม่พี่น้อง ดกดกค่ะพ่อแม่พี่น้องปีนี้ ดกมากเลยนะคะ น้อยหนา อยากกิน <laughs> ถ้ากลับไปก็จะได้กิน ถ้าไม่กลับไปก็ไม่ได้กินนะคะ พี่ชายก็บอกว่าจะเอาไหมจะส่งมาให้ ไม่ ไม่ ไม่เอาหรอกว่า เพราะว่าเอามาเดี๋ยวมันก็เละหมดนะคะ ไม่คุ้ม <laughs> ไปกินเองที่บ้านดีกว่าเนาะ เคยกินไหมพ่อแม่พี่น้อง มะเขียบสุกในต้นนะ มันจะแตกนะ แตกระแหงมา มันสุกนะ แล้วก็ไปเด็ดมากินเลย สุกเลย กินได้เลยนะ มันสุกในต้นนะพ่อแม่พี่น้อง ยายก็ชอบมากเลยสมัยเด็กเนาะ ชอบจะไปแอบต้นไปส่องดูต้นน้อยหนานะ ว่าเมื่อไหร่มันจะสุก ถ้ามันสุกก็จะดีใจมากเลยนะคะ ตอนเด็กๆนะ ก็เลยให้พี่ชายปลูกไว้นะ เพราะชอบกินนะ ชอบกินชอบดูนะคะ ชอบดูตอนลูกมันออกแล้วมันสุก มันสุกนะ มันก็จะแตกนะ แตกในต้นเลยนะ สวยงามนะคะพ่อแม่พี่น้อง เนาะ คิดถึงบ้านจังเลยเนาะพ่อพี่น้องนะ ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดห่วงเขา ลมเหนือพัดมาเบาๆ เอาแค่นี้ก่อนนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า
ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ love love ทุกท่านค่ะ love love ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ love love ทุกท่านนะคะ